ไรแบบไหนและใครไปปลอมมากับใครที่ไม่ปลอมและไปปลอมจากที่ใดและใครเป็นคนปลอมให้ และจะไปขุดศัสดีทั้งประเทศนี้มาเชือดมาขึ้นเขียงอันเนื่องมาจากว่ามีคนปลอมหรือมีคนไปซื้อของปลอมอย่างไรก็ตามแต่กรรมาธิการทหารสามารถจัดการได้เลยแต่ แต่อะไรแล้วนะแต่ทำไหม แต่กรรมาธิการทหารทำไหม มีคนท้าทายบอกว่าคุณไม่กล้าทำ ทำไมถึงไม่กล้าทำก็ไม่รู้ว่าที่ไม่กล้าทำเนี่ยเพราะอะไรไงเพราะไม่รู้มีคุณร่วมอยู่ในนั้นหรือเปล่า ที่ไม่กล้าทำเพราะไม่กล้าขุดตัวเองหรือเปล่าไง เพราะว่าอะไรเพราะว่า คนอื่นเนี่ยนะโดนขุดเรื่องสอดอสี่สิบสามหรือโดนขุดเรื่องเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารเนี่ยนะคนอื่นเขาไม่เดือดร้อนแต่คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือสสโดยเฉพาะสสด้อมส้มเพราะว่าอะไรหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ที่หนีไปและไม่รู้ว่ามีอีกกี่คนและมีอีกเท่าไหร่ที่ใช้วิธีทางลัด ไปถามพ่อก่อน ถ้าจะต้องขุดเนี่ยไปถามพ่อก่อนแต่ต้องกล้าขุดนะถ้าไม่กล้าขุดเนี่ยเสียหมาเลย ถ้าประธานกรรมาธิการทหารไม่กล้าขุดเสียหมาเลย และที่สำคัญที่สุดไม่มีใครมานั่งปกป้องกองทัพหรืออะไรทั้งสิ้นนะถ้าเกิดกองทัพทำผิดหรือศัสดีทำผิดกองทัพก็ต้องกล้าในการที่จะชำแหละนะ ก็ต้องกล้าในการที่จะชำแหละแหละ เออเพราะว่าไม่ได้แล้วแต่สำคัญที่สุดมันต้องขอบคุณคนผู้ร้องเขานะคนที่ไปขุดอะไอเพจก้าวไกล อะไรพวกนั้นอะไอเพจอะไรนะ ไอเพจจับผิดก้าวไกลอะไรนั่นน่ะนะ ต้องขอบคุณเขานะเพราะว่านั่นเนี่ย มันถ้าไม่ขุดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เด็กและเยาวชนและพ่อแม่ผู้ปกครองอีกจำนวนมากในประเทศนี้เข้าใจผิดในเรื่องเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหาร พ่อแม่ผู้ปกครองกลัวลูกจะต้องไปเป็นทหารในอายุสิบไม่เกินยี่สิบเอ็ดอะ แล้วปรากฏว่าไปหาวิธีในการที่จะไม่ให้ลูกเนี่ยไปเกณฑ์ทหารและไปหาวิธีไอการไปหาวิธีของพ่อแม่นั่นแหละโดยเฉพาะไอ้พวกลูกคนรวยทั้งหลายอ่ะการไปหาวิธีของคุณนั่นแหละปรากฏว่ามันไปหาวิธีในทางที่ผิดๆไปสร้างธรรมเนียมผิดๆแล้วก็ไปสร้างปัญหาให้กับ เรื่องพวกนี้ ไม่มียื่นหมูมันก็ไม่มียื่นแมว ไม่มีคนไปแสวงหา ใบปลอมมันก็จะไม่มีการปลอม เข้าใจที่พูดนี่ไหม ไม่มีผู้ซื้อก็จะไม่มีผู้ขายดังนั้น เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่มีการร้องไว้ที่ปปชน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่มีการร้องที่ปปชน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรปะเพราะว่ากรณีที่ร้องไว้ที่ปปชร้องเพื่อให้สอบจริยธรรมร้ายแรงนะร้ายแรงแปลว่าถ้าเกิดออกมาและปรากฏมีความผิด เท่ากับออกจากวงการการเมืองไปตลอดชีวิตเลยนะแปลว่าไม่สามารถมาสมัครแม้กระทั่งนายกอบตก็สมัครไม่ได้สมัครสทสตก็ไม่ได้สมัครสอบตก็ไม่ได้ สมัครอบตก็ไม่ได้นะ สมัครผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ได้เลย ตลอดชีวิต นี่คือการผิดจริยธรรมของนักการเมือง นี่เป็นกฎหมายฉบับใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติสามารถกลั่นกรองคนที่ใช้ได้คนที่เป็นคนดีคนที่ไม่เป็นคนขี้โกหกอ่ะ นะอ่ะสำคัญที่สุดนะเธอการโกหกอ่ะนำมาซึ่ง ปัญหามากมายในสังคมเอากรณีที่มีการจำคุกสี่เดือนแล้วก็รอลงอาญาสองปีแปลว่าอะไรดร.มัลลิกาคือความผิดกรณีของการม็อบ ตรง แยกปทุมวัน ตรงสกายอะไรนั่นน่ะ อืม ตรงสกายวอล์กแยกปทุมวันน่ะนะโดยสรุปเลยนะ คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ห้า คดีและปรากฏว่าวันนี้ศาลตัดสินคุกสี่เดือนรอลงอาญาสองปีแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องเข้าคุก แปลว่าไม่ต้องเข้าคุกแต่การรอลงอาญาสองปีแปลว่าคุณไปทำผิดซ้ำไม่ได้แล้ว นั่นก็คือการไปทำ ม็อบแบบเดียวกันกับแฟลชม็อบและปลุกระดมคนแบบวันนั้นโดยการกระทำความผิดซ้ำแบบเดิมไม่ได้แล้ว ซึ่ง คดีที่เกิดขึ้นไม่ใช่คดีใหญ่ ไม่ใช่คดีอาญาใหญ่ มันมี สามสี่ เรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือรู้สึกว่าเขาเนี่ยไปม็อบโดยที่ไม่ได้แจ้งเขต เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่ได้แจ้งไม่ได้จะขอสถานที่ไม่ได้แจ้งเมื่อไม่ได้แจ้งแปลว่ามีความผิดอันที่สองใช้เสียง ใน ระยะ ที่ใกล้กับเขตพระราชฐาน ใกล้กับเขตพระราชฐานไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรประมาณนั้นน่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรฉันจำไม่ได้เออกิโลหนึ่งเพราะฉะนั้นมันใกล้เขตพระราชฐานซึ่งอันนี้ ก็เป็นความผิดเขาไม่ให้ไปชุมนุมหรือใดๆใกล้เขตพระราชฐานอันที่สามก็คือกรณีของการที่ควบคุมมวลชนไม่ได้เพราะมวลชนลงไหลถนนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรใช่ไหมเออหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร แล้วมวลชนน่ะลงไปบนไหลถนนแล้วเสี่ยงต่อการรถชนตายแล้วปรากฏไปกีดขวางทางจราจรทั้งหมดนั้นมันก็เลยกลายเป็นคดีผสมลงเลยกัน นึกออกใช่ไหม นึกออกใช่ไหม เหตุสรุปเลยก็คือว่าเอาล่ะเขาก็มีความผิดซึ่งคดีน้อยนิดมากแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสลตะของลำไส้ใหญ่ ไม่ใช่สลตะของลำไส้ใหญ่ใครๆก็เจอคดีนี้นี้ถ้าเกิดใครก็ตามที่มีม็อบม็อบแล้วไปปิดถนนน่ะใครๆก็เจอคดีแบบนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ เขาก็จะต้องต่อสู้คดีสามศาล คือศาลชั้นต้นตัดสินแบบนี้ต่อไปก็ยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์อาจจะตัดสินอีกแบบนึงหรือตัดสินแบบเดิมหรือไม่อาจจะเพิ่มเติมคดีเพิ่มเข้าไปอีกหรืออาจจะแล้วแต่จากนั้นปุ๊บถ้าเกิดสู้ต่อก็ไปศาลฎีกาเหมือนกับคดีที่เขาปิดสนามบินน่ะที่บอกว่าเขาปิดสนามบินอ้างว่าปิดสนามบินเนี่ยนะนั่นเขาก็สู้สิบปีเหมือนกันสู้สามศาล สู้สามศาลสามารถ defend ได้ว่าเขาเนี่ยนะไม่ได้ไปปิดนะคนที่ไปคนที่ปิดคือประธานบอร์ดท่าอากาศยานเองนะในยุคนั้นน่ะตกใจแล้วปิดเองนะแต่เขาไปนะเขาอยู่ตรงไหล่ถนนไปเพื่อแสดงสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะแต่ไม่ได้บุกเข้าไปในท่าอากาศยานนะ เขาก็ไปพยายาม defend แบบนั้นเขาจึงรอดนะเขาจึงรอดและก็รอดก็คือโดนปรับไปคนละสองหมื่นแต่ก็สู้ประมาณสิบกว่าปีเหมือนกันนะคะโอเคนะคะประมาณนั้นนะซึ่งคดีนี้ก็เป็นคดีไม่หนักหนาสาหัสอะนึกออกไหมซึ่งถ้าเกิดเทียบกันกับคดีที่กำลังจะขึ้นไปสู่ชั้นยุบพรรคแล้วเทียบกันกับคดีที่ เต้พระรามเจ็ดเอาไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับ กบฏหรือไม่คดีนั้นใหญ่กว่าเยอะ กบฏหรือไม่คดีนั้นใหญ่กว่าเยอะแล้วถ้าเกิดว่ามี database จากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่ายกเลิกเท่ากับล้มล้างการปกครอง แล้วก็การไปม็อบเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกนอกสภาซึ่งไม่ได้ไปทำผ่านกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบเนี่ย นะ ก็จะเป็นลักษณะของการที่ล้มล้างการปกครองซึ่งเท่ากับว่าคำพิพากษาของตุลาการศาลเรื่องเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองนะสามารถนำไปสู่คดีอื่นได้อีกสองคดีก็คือยุบพรรคกับกรณีของเอ่อสาม สามคดีเอาไปสู่โหมดของการยุบพรรคแล้วเอ่อทางกรรมการบริหารพรรคมีอยู่สิบกว่าคนก็จะต้องถูกเว้นวรรคทางการเมืองสิบปีแล้วเอาไปร้องจริยธรรมร้ายแรงอีกสี่สิบคนที่ไปยื่น ยกเลิก อ่า หนึ่งหนึ่งสองนะคะยื่นที่ปปช.แล้วจากนั้นปุ๊บก็จะมีอีกประมาณส่วนหนึ่งที่โดนคดีเกี่ยวกับกบฏซึ่งถ้าเกิดไม่หยุดก็เท่ากับมีความกบฏแต่ถ้าเกิดหยุดก็อีกเรื่องนึงนะคะ หยุดก็อีกเรื่องนึง สามคดี แล้วบางคนก็ซ้อนกันอยู่ในสามคดีนั้นแล้วบางคนเนี่ย เป็นสับเซตของในสามคดีนั้นนึกออกใช่ไหม อืมตอนนี้นะไอ้กรณีของคนนักวิชาการนักวิชาเกินนักวิชาล้นและนักอะไรก็ตามแต่ที่ทีวีเนี่ยเชิญขึ้นไปออกรายการเสร็จแล้วก็พูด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 เนี่ยนะ มันก็เป็นตรรกะที่มองกฎหมายในแบบที่เขามอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่ จริงหรือไม่มันก็เหมือนกับการ ทำนายทายทักกันอะเหมือนหมอดูอะนักวิชาการเนี่ย ก็เหมือนหมอดูนิดเดียวอะ อืม นักวิชาการที่พูดถึงอนาคตอะนะมันก็เหมือนหมอดูเดาอนาคตนั่นน่ะแต่หมอดูจะใช้ศาสตร์ของดวงดาวใช้ศาสตร์ของอะไรต่างๆแต่ขณะเดียวกันนักวิชาการเนี่ยก็ใช้รูปแบบของโมเดลที่เรียนมาจับวิเคราะห์แยกแยะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสรุปบทสรุปความของมันก็คือเดาทั้งคู่นั่นแหละ นักวิชาการก็เดา ส่วนหมอดูก็เดาคาดเดาอนาคต พอถึงเวลามา ถูกปุ๊บก็ถึงบอกว่าแม่น ถ้าไม่ถูกก็บอกเออไม่แม่น นักวิชาการก็เช่นกัน นักวิชาการที่วิเคราะห์การเมืองนะนะ เออก็เหมือนหมอดูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกเธอก็ไม่ควรจะไปเชื่อใครทางใดทางหนึ่งมาก แต่เธอควรจะดูเหตุและผล อืมมีคนบอกว่าดูก็รู้พุ่งเป้าแต่ก้าวไกลก็ก้าวไกลมันทำผิดไง ก็ก้าวไกลมันทำผิดก้าวไกลมันเคยทำถูกที่ไหนอะเคยทำอะไรถูกมั่งอะก้าวไกลกุ๊กไก่กุ๊กไก่เคยทำอะไรถูกมั่งอะ เขาบอกอย่าไปทางซ้ายมันก็ไปทาง ไปทางซ้ายเขาบอกอย่าไปทางขวามันก็ไปทางขวา เขาบอกข้างหน้าคือกำแพงมันก็ขับรถชน เพราะฉะนั้นมันจะรอดได้ยังไงล่ะ คนอื่นเนี่ยเขาดูสี่ดูแปดดูกฎหมาย แต่พวกมึงไม่ดูหาอะไรเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะบอกว่าคนอื่นเขาแกล้งได้ยังไงคนอื่นพุ่งเป้าแต่ก้าวไกลได้ยังไง รอดมาจนกระทั่งสี่ปีแปดปีจนขณะนี้ได้จนกระทั่งเข้าสภามาหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวเนี่ยแค่นี้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว ฉันบอกเลยนะไอ้พวกด้อมส้มถ้าเกิดพวกแกเนี่ยยังเข้ามาเกลียนดรมัลลิกาแล้วก็ไม่ยอมนั่งฟังให้มันมีสง่าราศีนะต่อไปนี้ฉันดรมัลลิกานะต่อไปนี้นะฉันจะไม่มีการมานั่งไฟกับพวกเธอแล้วนะ แล้วยังไงฉันจะหลอกผีพวกเธอนี่ฉันจะหลอกผีพวกแกนี่ฉันจะหลอกผีพวกแกแกกลัวไหม แกกลัวหรือเปล่า เออฉันจะหลอกผีเบลอเบลอ มึงไปเลยเบลอเบลอเบลอ เบลอ ฉันจะหลอกผีพวกแกแล้วให้แกไปนอนไม่หลับเลย ถ้าเกิดแกไม่กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีถ้าเกิดแกยังมานั่งแซะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่และแกพยายามในการที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งสองไม่คุ้มครองกษัตริย์ไม่คุ้มครองพระราชวงศ์อยู่อย่างนี้นะฉันอาจจะหลอกผีพวกแก ถ้าเกิดแกกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีฉันจะไม่หลอกผีพวกแกฉันจะบอกพวกแกให้ เออพวกแกจะต้องกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะนั่นแหละไม่ว่าเธอจะเป็นลูกเขาพ่อใครก็ตามแต่นะเออนั่นแหละ เออถ้าเกิดแกไม่กลับเนื้อกลับตัวเนี่ยฉันจะหลอกผีพวกแกนี่ฉันจะหลอกผีเนี่ยแบลแบล แบล มาสิมาสิไอ้ไอ้อันนี้มาสิเออ เออแบลหลอกผีเลยพวกมึงเนี่ยมันบ้า แล้วไอ้ที่บ้ากว่าพวกมึงเนี่ยมันก็คือไอ้พวกฝูงไฮยีน่า กับไอ้ฝูงส้มเน่านั่นบ้ากว่าคือไม่คิดสี่คิดแปดไม่สนอะไรเลยไม่ใช้สมองไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้หาอะไรทั้งสิ้น ขนาดเขาเป็น นะ เขาก๊อปอะไรมามึงก็เชื่อเขาเขาก๊อปวาทกรรมมามึงก็เชื่อเขาเขาก๊อปบ้านคุณยายมาก็เชื่อเขาเขาก๊อปคฤหาสน์คุณยายมาแม่งก็เชื่อเขา บอกว่าเขาเป็นหนี้มีธนาคารสี่ธนาคาร ไปตามทวงหนี้ที่บ้านคุณแม่เขาเพราะว่าเขาเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยล้มละลายเป็นหนี้บริหารผิดพลาดก็ไม่เชื่อหาว่าโดนกลั่นแกล้งหาว่าโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งใส่ร้ายว่าสั้น สำนักข่าวฐานเศรษฐกิจเป็นคนรายงานเลย แล้วรายงานแค่สำนักข่าวเดียวแล้วสำนักข่าวอื่นก็รายงานโซเชียลมีเดียก็รายงาน แต่จริงๆแล้วก็คือว่า คุณชายพิโธ่พิถังเนี่ย เขาถังแตก ในเรื่องจริง แล้วก็ถังแตกมาตั้งนานก่อนจะเล่นการเมืองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงจะแห่คนรวยเนี่ยไอ้กรณีเนี่ยเขาไม่ได้รวยซึ่งความรวยกับความหล่อไม่หล่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับลำไส้ใหญ่ในการบริหารประเทศนะเธอต้องเข้าใจก่อนแต่บังเอิญพวกเธอเนี่ยไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยพวกเธอชอบเห่อคนรวย พวกเธอชอบเห่อนักเรียนนอกพวกเธอเนี่ยชอบเห่อคนที่หน้าตาและพวกเธอชอบเห่อคนที่บ้าของบ้าก๊อป บ้าก๊อปก๊อปภาพก๊อปวาทกรรมก๊อปบ้านก๊อปคฤหาสน์ ทำไม ไอ้ท่านชาย พิโทพิถังเนี่ยไอ้คุณชายพิโทพิถังคนเนี้ยทำไมถึงไปก๊อปคฤหาสน์ มาโชว์พวกมึงรู้ไหมทำไมรู้ไหม ทำไมอะดรมาริกาเพราะเขาแม่ยกด้อมส้มด้อมแสงเนี่ย เพราะพวกมึงเนี่ยเป็นคนแห่คนรวยไงมันก็บังเอิญมันไม่รวยไงมันไม่ได้เป็นคุณชาย มันไม่ได้เป็นคุณชายกลาง ไม่ได้เป็นคุณชายน้อย มันก็เลยไปก๊อปคฤหาสน์บ้านคุณยาย ซึ่งจริงๆแล้วเป็น คฤหาสน์ของ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรและเป็นโรงพยาบาล เข้าใจยัง ที่มันต้องก๊อปมาที่มันต้องโกหกเนี่ยมันต้องสร้าง story ชีวิตมันเนี่ยคุณชายพิโทพิถังเนี่ยนะเออ ฉันไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะฉันพูดถึงคุณชายพิโทพิถังนะ ที่คุณชายพิโทพิถังเขาต้องลงทุนสร้าง story ก็เพราะพวกมึงเนี่ยพวกคุณทั้งหลายที่เป็นด้อมส้มด้อมแสงเนี่ยไอ้พวกทั้งหลายในพวกมึงเนี่ยแห่นักเรียนนอก แห่แบรนด์เนม แห่คนรวยแห่คนหล่อ แห่โอปป้าแล้วก็ แห่คฤหาสน์ราชครูทั้งหลาย เธอรู้หรือยังว่า กฎหมายไม่ได้ส่งแฟกซ์จากพระเจ้านั่นน่ะ แล้วยังไงพี่มาริกานั่นก็ก๊อปมา เออ นั่นนั่นก็เป็นวาทกรรมที่ก๊อปมา เป็นวาทกรรมฝรั่งแล้วก็เดี๋ยวนะเจ้าของวาทกรรมชื่ออะไรนะ เจ้าเจ้าของวาทกรรมชื่ออะไรนะนั่นแหละ มึงแค่เอาข้อความ ส่งจากพระเจ้านี่นะแล้วเอาเข้าไปที่ Google Chrome แค่นั้นแหละมึงจะเจอ Copy ก๊อปมาเลย <laughs> ก๊อปเกรด A มาเลยอ่ะ มึงแค่เปลี่ยนจาก มึงแค่เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากจดหมายเป็นไบเบิลแค่นั้นแหละ ไม่ได้ส่งแฟกซ์จากพระเจ้า <laughs> มึงไปก๊อปเข้ามาหัวตั้งไฮเปอร์ลูป แล้วนี่รู้หรือยังต้มส้ม รู้ยังอะไรอีกอะพี่ไอบริษัทไฮเปอร์ลูปเนี่ยเขาโละคนออกจากงานประมาณ สามสี่ แสนคนที่อเมริกา ไฮเปอร์ลูปไฮเปอร์ลูปรถไฟความเร็วลูปสูงสูงอะรถไฟความเร็วสูงมากชิบหายอะถ้าเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะทำไฮเปอร์ลูปผมจะเอาไฮเปอร์ลูปมาทำที่ประเทศไทย แล้วก็ปรากฏว่าไอหัวตั้งกับเอ่อกับไอไอโฆษกอะอะไรนะ น้องสาวฉันอะช่อชบวยเออหัวตั้งกับช่อชบวยก็ไปบริษัทไฮเปอร์ลูปตรงนู้นเนี่ยประเทศรัฐอะไรเท็กซัสอะไรไม่รู้กลางทะเลทรายนู่นน่ะไปดูรถไฟไฮเปอร์ลูป ปรากฏว่าตอนนี้เจ๊ง ตอนนี้เจ๊งแล้ว หมายถึงไฮเปอร์ลูปหมายถึงรถไฟไฮเปอร์ลูปบริษัทไฮเปอร์ลูปเนี่ยเจ๊งแล้วบริษัทที่พิธาคีเอ่อบริษัทที่หัวตั้งไฮเปอร์ลูปอะ <laughs> ไอ้แซ่ตั้งไอ้หัวตั้งอะนะเออจะเอามาแบบทำเป็นโมเดลในประเทศไทยถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีอะตอนนี้ยังไม่ได้ทันได้เป็นเลย หัวตั้งก็ไม่ได้เป็น พิโทพิถังก็ไม่ได้เป็นปรากฏว่าปรากฏว่าไอไฮเปอร์ลูปเจ๊งซะแล้ว <laughs> จะรอสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้รอสักปีเจ็ดสิบค่อยเจ๊งก็ปรากฏไม่รอปรากฏเจ๊งซะแล้วแล้วก็โละคนงานไปสี่แสนกว่ากว่าคนทั่วโลกอ่ะ บอกให้รอสักนิดหนึ่งปรากฏพิโทพิถังก็ยังไม่ได้เป็นนายกอีแซ่ตั้งก็ยังไม่ได้เป็นนายกปรากฏทั้งอีพิโทพิถังทั้งแซ่ตั้งยังไม่ได้เป็นนายกแต่ปรากฏว่าปรากฏว่าอะไรดร.มัลลิกาปรากฏว่าไอ้บริษัทรถไฟไฮเปอร์ลูปเจ๊งซะก่อน <laughs> เจ๊งไปแล้วจะรอสักหน่อยก็ไม่ได้ เจ๊งไปละ เอาแล้วนี่รู้ยังอ่ะ รู้อะไรอีกอะพี่มัลลิกาโอ้ยพวกด้อมส้มพวกเธอเนี่ยนะหัดอ่านหนังสือบ้างนะพวกเธออะ รู้อะไรอีกอะพี่มัลลิกาก็อ้าวมึงรู้หรือยังรู้ว่ารู้ว่าไอ้ไฟเซอร์เนี่ยมันป้องกันโควิดไม่ได้ ไอ้วัคซีนไฟเซอร์ที่พ่อหัวตั้งมึงเรียกร้องให้ประเทศไทย นำเข้ามาฉีดแล้วปรากฏว่าฉีดลูกฉีดหลานพวกมึงเต็มไปหมดเลยเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะปรากฏว่าลูกหลานมึงตายยังอะ ยังไงนะลูกหลานมึงอะฉีดแล้วมึงตายยัง ยังไม่ตายมึงโชคดีมาก แล้วไอ้คนที่ตายไอ้คนที่ตายมึงโชคร้าย ฉีดไฟเซอร์โชคร้ายเหรอพี่อเมริกาฉีดไฟเซอร์นั่นแหละ โชคร้ายยังไงอ่ะก็อัยการที่ประเทศสหรัฐอเมริกามันฟ้องบริษัท บริษัทไฟเซอร์ ฟ้องว่าฟ้องว่ามึงอ่ะ วัคซีนไม่สามารถป้องกันโรคโควิดได้ป้องกันได้แค่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเสี่ยง มีความเป็นไปได้ว่าจะป้องกันได้แค่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือป้องกันไม่ได้ทำให้คนตายหาเต็มอเมริกาเลย ฉีดแต่ไฟเซอร์ตายหาเต็มอเมริกาเลยประเทศไทยนี่โชคดีที่มีวัคซีนที่มึงบูลลี่อ่ะสองสามยี่ห้อ โอ้พวกมึงบูลลี่ขี้หมาเลยจากนั้นปุ๊บไอ้ไอ้แซ่ตั้งมึงรู้ยังไอ้แซ่ตั้งอ่ะไอ้หัวตั้งอ่ะนะเป็นยังไงปรากฏว่ามันไม่ได้ฉีดไฟเซอร์นะ ฮะมันไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ มันฉีดอะไรเหรอมันฉีดไอ้วัคซีนที่มันบูลลี่นั่นแหละมึงไปดู database ของกระทรวงสาธารณสุขสิมึงก้าวข้ามกฎหมาย พี ดี พี เอ แล้วมึงก็ไปขอข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขโดยสามารถใช้ความเป็นพลเรือนไปขอข้อมูลว่าไอ้หัวตั้งไฮเปอร์ลูปนั่นนะมันฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไรสามเข็ม แล้วมึงจะรู้เลย แล้วมึงจะรู้เลย มันไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ไฟเซอร์มันฉีดเข็มที่เท่าไหร่กูไม่รู้แต่เข็มแรกมันไม่ได้ฉีดไฟเซอร์มันฉีดเข็มที่มันบูลลี่และมันบูลลี่เสร็จแล้วมันก็โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วปีนี้แหละคดีหนึ่งหนึ่งสองที่มันบูลลี่วัคซีนนั้นน่ะแล้วมันก็แซะไปถึง มันมันมันตั้งใจแซะวัคซีนเพื่อที่จะก้าวข้ามไปถึง นั่นแหละมันโดนคดี หนึ่งหนึ่งสองโอ้บรรยายเป็นสรตะสาระเป็นวิชาการความรู้ความสามารถบรรยายแบบเดียวกับไฮเปอร์ลูปอะ นั่นแหละ ซึ่งปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ประสบความสำเร็จในการบรรยายใช่ไหมพี่มาริกาไม่ใช่ทำไมอ่ะไม่ประสบความสำเร็จในการใช้วัคซีนไฟเซอร์ป้องกันโควิด นั่นแหละ อ้าวทำไมพ่อหัวตั้งผมทำๆอย่างนี้ก็นั่นน่ะสิ อ้าวนี่ผมฉีดไฟเซอร์ไปตั้งสามเข็มมึงรอดไปสามเข็มเลยเหรอ โอ้โหนี่บุญมากเลยที่มึงรอดตายมาได้เนี่ย มึงรอดตายมาได้นี่เพราะอะไรเนี่ย โอ้โห มึงฉีดไฟเซอร์ก็เหมือนฉีดน้ำเกลือน่ะ คือมันป้องกันอะไรไม่ได้เลย หมอก็ไม่ใช่หมาก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่สักอย่างหนึ่งเสือกจังเลย หมอก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่นักวิจัยก็ไม่ใช่เภสัชยังไม่ใช่เลยปรากฏเสือก นี่กูด่าไอ้พวกไฮเปอร์ลูปนี่นะด่าทะลุไปถึงพวกดารานักร้องนักคอเอาทั้งหลายด้วยไอ้ทุกคนน่ะมึงเอาหน้ามาโชว์เลยพวกดาราทั้งหลายอ่ะ มันจะได้รู้ตัวกันซะมั่ง เป็นดาราก็เป็นดาราไปเวลามึงจะคอเอานะมึงคอเอาประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์เป็นโทษผลแต่ไม่ใช่คอเอาในสิ่งที่พวกมึงไม่มีปัญญา คอเอาในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่ได้ใช่หมอคอเอาในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์คอเอาในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่สามารถพิสูจน์ทราบอะไรได้คอเอาในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคอเอาตามไอ้หัวตั้ง นั่นแหละประชาชนจะตายเอาก็เพราะพวกมึงเนี่ยคอเอาในเรื่องที่มึงไม่รู้เรื่องเนี่ย ขณะเดียวกันเรื่องที่มึงควรจะรู้เรื่องคือเรื่องเนี่ยนักโทษชายชั้นสิบสี่ ไปนั่งขี้อยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจยังไงได้ตั้งสี่เดือนห้าเดือนทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบวันโดยที่ไม่ไปเข้าคุก เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกมึงรู้เรื่องเพราะพวกมึงเป็นสมาชิกสภาผู้แทน เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณรู้เรื่องเพราะคุณเนี่ยเป็น สมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายค้าน เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกคุณรู้เรื่องเพราะพวกคุณเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการทางด้านความมั่นคงทางด้านยุติธรรมทางด้านอะไรต่างๆคุณเป็นเนี่ยเรื่องพวกนี้คุณควรจะคอเอาเรื่องพวกนี้คุณควรที่จะเรียกร้องความยุติธรรมที่เท่าเทียม ไม่นึกถึงความเท่าเทียมแล้วเหรอทำไมทักษิณซึ่งมีความเป็นประชาชนคนธรรมดาแทบจะไม่ได้เป็นพลเมืองไทยเลย แล้วก็หนีไปแล้วก็ได้ลายเส้นของประเทศอื่นแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าเธอไม่เรียกร้องความเท่าเทียมเหรอ ทำไมทักษิณจะไม่สามารถเท่าเทียมกับอีแซ่ตั้ง ทำไมทักษิณไม่เท่าเทียมกับพิโธพิถังทำไมทักษิณไม่เท่าเทียมกับพวกเรา ทำไมทักษิณไม่เท่าเทียมกับประชาชนคนธรรมดาและทักษิณเป็นเทวดาที่ไหนมันก็ไม่ได้เป็นเทวดา ทำไมถึงไม่เรียกร้องความเท่าเทียม เห็นเรียกร้องแต่เรื่องเกี่ยวกับความเท่าทันเขาเท่าเทียมแล้วมึงเรียกร้องความเท่าเทียมแม้กระทั่งไปยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเพื่อที่จะเกิดความเท่าเทียม เพื่อที่จะเกิดการสามารถที่จะด่าได้อย่างสบายปากเพื่อที่จะเกิดการด่าได้แล้วก็เสียค่าปรับเท่านั้นเพื่อที่จะยกออกมาจากหมวดความมั่นคงแต่กรณีของทักษิณไปนอนอยู่ชั้นสิบสี่มึงไม่ด่าเลยเหรอมึงไม่บูลลี่เลยเหรอมึงไม่ไปถามหาความยุติธรรมเลยเหรอ เนี่ยคือสิ่งที่พวกเธอต้องเรียกร้องคอเอาแล้วทำไมไม่ทำ แล้วทำไมไม่ทำ นี่เป็นหน้าที่ของสสฝ่ายค้านแล้วทำไมไม่ทำ อมพนำอะไรอยู่ อมสากหรือปากอะปากอมสากหรือไง ฮะ แม่ กูก็นึกว่าจะแน่ ปะโถเรียกร้องเสรีภาพ พลาดอนภาพ อิสรภาพ คุณภาพของชีวิต ความเท่าเทียม มึงจะไม่คิดเท่าเทียมกับทักษิณเลยเหรอ มึงไม่คิดอยากจะเท่าเทียมกับอีตุ้งติ้งเหรอ ทำไมอีตุ้งติ้งอึ่งไข่อ่ะถึงจะไม่สามารถเท่าเทียมกับพวกมึง มึงจะให้พวกมันเป็นเทวดาเหรอ ปะโถมึงมึงนึกกูนึกว่าจะแน่จริงปะโถเอ้ย ที่กับสถาบันสำคัญเนี่ย ไปหาความเท่าเทียม ที่กับทักษิณนอนดิ้นอยู่ชั้นสิบสี่มึงไม่เรียกหาความเท่าเทียมล่ะ อีเพนกวินมันติดคุกอีอานนท์นำพังมันก็ติดคุกทำไมทักษิณมันไม่ติดคุกวะ อีบุ้ง แป้นแป้นมันก็ติดคุกทำไมทักษิณมันไม่ติดคุกอยู่คนเดียวอ่ะอีบุ้งของมึงอ่ะ ยังติดคุกเลยอีน้องหยกมึงยังติดคุกเลยมนตรียุติธรรมพวกมึงรู้จักไหมจะหรอเป็นพูดเป็นฝ่ายค้านด้วยกันในสภามาสี่ปีอ่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดไส้อ่ะ เป็นไงล่ะ เจอทวีสอดไส้ไม่ถามแล้วไม่ตั้งกระทู้สักหน่อยนึงเหรอ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยในวงวานเนี้ย ในวงวานผู้มีอำนาจทั้งปวงเนี่ยทั้งสามฝ่าย ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่าย บริหารเนี่ย ยกเว้นอีพวกด้อมส้มที่เป็นเพิ่งจะมาใหม่ในสมัยนี้นอกนั้นฉันรู้จักหมด นอกนั้นฉันรู้จักหมดรู้จักขนาดไหนรู้จักถึงเห็นไส้อะ บางคนก็รู้จักจนเห็นไส้เลยบางคนก็รู้จักจนเห็นพุงเลยบางคนก็รู้นึกออกไหมคือรู้จัก เห็นไส้เห็นพุง เพราะฉะนั้นมันก็จะบางคนเนี่ยที่ฉันบางทีฉันไม่พูดถึงเลยแสดงว่าฉันไม่อยากยุ่งด้วย รู้จักทุกคนมันก็ต้องสามารถพูดได้ทุกอย่างบางเรื่องฉันก็จะไม่พูดบางคนฉันก็ไม่ยุ่งด้วย เข้าใจที่พูดนี้ไหม ฉันไม่ได้เป็นนักข่าวฉันไม่สามารถที่จะการที่จะมาเล่าข่าวให้เธอฟังได้ทุกเรื่องฉันจะพูดเฉพาะเรื่องที่ฉันอยากจะพูดและฉันจะพูดเฉพาะเรื่องที่ฉันเนี่ยสามารถที่จะพูดได้และมีความรู้ในเรื่องนั้นๆฉันจะไม่พูดในเรื่องที่ฉันไม่สนใจ และผู้ชมท่านใดก็ไม่สามารถจะมาบังคับให้ฉันควรจะพูดเรื่องนั้นควรจะพูดเรื่องนั้นกูไม่พูดใครอยากพูดก็พูดเอง ฉันไม่ใช่ บอกเลยนะฉันเป็น TikToker ท่านหนึ่งและคอนเทนต์ที่ฉันนั่งอยู่เนี่ยมันเป็น ฉันเป็น creator ฉันเป็น ฉันเป็น TikToker และฉันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตคอนเทนต์ผู้ผลิตคอนเทนต์เขาเรียกว่า เป็น creator เป็น creator นะเป็น creator นะเป็น creator พรุ่งนี้คปท.ไปเยี่ยมเทวดาเก้าโมงครึ่งอ่าอ๋อเทวดาจะบุกไปที่โรงพยาบาลเหรอไปเยี่ยมไปเยี่ยมเทวดาที่โรงพยาบาลหรือไปเยี่ยมเทวดาที่ บ้านจรัญสนิทวงศ์ ไปให้ถูกที่นะ ทำไมล่ะอ้าวก็ถ้าเกิดมึงพวกมึงไปไม่ถูกที่เนี่ย มันก็ไม่เกิดประเด็นอะไรขึ้นไงคุณนัทบอกไปผิดที่เนี่ยมันก็จะไม่ไม่ขนขวายไม่เดือดเนื้อร้อนใจ นะ ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเกิดตั้งม็อบกันอยู่ที่ทำเนียบที่ทำเนียบเนี่ยเขาก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้เดือดร้อนรัฐมนตรีก็เหมือนกันเขาก็ขับรถหนีเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้เดือดร้อน เพราะฉะนั้นต้องเช็คว่าอยู่ที่ไหนสงสัยบ้านหลังไหนก็ไปหลังนั้นเลย ไม่ได้ชี้โพรงให้กระลอกนะอันนี้เป็นทักษะ เราก็เดาสุ่มไปอ่ะเราคิดว่าเขาอยู่ไหนล่ะเออถ้าเราคิดว่าเขาอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ตามที่เขาบอก ก็ปรากฏว่ามันไม่มีอ่ะ ก็มันไม่มีอ่ะ ถ้าไปผิดที่ก็ไม่มีความเดือดร้อนไอ้คนที่มันไม่ไปแล้วปุ๊บมันก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันก็ไม่เดือดร้อนพอไม่เดือดร้อนปุ๊บมันก็เราก็เหนื่อยฟรีอ่ะดิไอ้พวกเธอก็เหนื่อยฟรีไงคปท.ก็เหนื่อยฟรีไงสรุปแล้วเนี่ยคปท.เนี่ยเขาก็ชุมนุมกันซึ่งส่วนใหญ่เขาเป็นนักกฎหมายแล้วเป็น เป็น เป็นนักศึกษาโขงเป็นนักเรียนโขงนักศึกษาโขงเขาเรียกว่านักศึกษาและประชาชน นะเขาก็ไปชุมนุมกันเพื่อเรียกร้องให้ทักษิณกลับคุกเพื่อนึกถึงหลักธรรมาภิบาลบริหารประเทศและนึกถึงนิติรัฐและนิติธรรมความเป็นนักกฎหมายทั้งหลายเนี่ยทนงทนายนำโดยพวกทนายมิ้นอะไรพวกนั้นน่ะทนายมิ้นน่ะเออทนายมิ้นน่ะนั่นแหละมันก็ไปนำทัพเออแล้วก็อะไรนะพิชิตชัยมงคล นะแล้วก็เอ่อทนายนัทเซอร์สามสี่ทนายกันน่ะนะก็ไปชุมนุมทุ่มชุมนุมจนหน้าดำเลยอ่ะ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันทนายนกเขานิติธรล้ำเหลืออะไรไม่ได้เกี่ยวเลยนะไม่ได้เกี่ยวเลยทนายนิติธรไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวเลยอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษาภาคประชาชนล้วนๆเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทนายนกเขาเลย กูว่านะ <laughs> เพราะเขาเป็นทนายเขาก็ต้องเรียกร้องว่าเฮ้ย นิติรัฐมันไม่ถูกต้องนิติธรรมมันไม่ใช่ดังนั้นเขาก็ไปเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรมและรัฐบาลเนี่ยนึกถึงนิติรัฐนิติธรรมดังนั้นก็คือนำตัวทักษิณเข้าไปสู่เรือนจำลาดยาว แล้วค่อยมีการดำเนินการตามกระบวนการอื่นๆเพราะอย่างน้อยที่สุดอย่างไรก็ตามราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วว่าทักษิณต้องติดคุกหนึ่งปีหลังจากอภัยลดโทษไปแล้วเจ็ดปีเหลือหนึ่งปีต้องไปเข้าคุกเท่ากับว่าถ้าไม่ทำตามก็เป็นลักษณะของการไม่ทำตามพระราชกิจจานุเบกษา ถ้าไม่ทำตามพระราชกิจจานุเบกษาก็ไปดูว่าราชกิจจานุเบกษานั้นเนี่ยราชกิจจานุเบกษาหรือกฎหมายที่ประกาศนั้นน่ะประกาศโดยอะไรประกาศโดยใครประกาศโดยเมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่าไอ้คนที่ไม่เข้าคุกและไอ้กรมราชทัณฑ์กรมคุกที่พยายามในการที่จะพาคนหนีคุกเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไม่เชื่อถือในราชกิจจานุเบกษา ไม่นับถือในราชกิจจานุเบกษา ทีนี้ก็ต้องระวัง ระวังอะไรอ่ะดร.เอาก็ระวังสิ ก็ขนาดไอ้พวกกุ๊กไก่อ่ะ มันยังโดนไอ้เรื่องล้มล้างการปกครองเลยและไอ้พวกที่ไม่ระวังเกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่ปฏิบัติตามคำของคำเอ่อ ราชกิจจานุเบกษาประกาศเนี่ยนะฉันไม่อยากจะพูดไปมากกว่านี้นะทุกคนก็รู้ๆอยู่เนี่ยนะคำถามก็คือว่าไอ้พวกกรมราชทัณฑ์ไอ้กรมคุกไอ้รัฐมนตรียุติธรรมอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะรอดได้ยังไงวะงง ไอ้กุ๊กไก่มันยังไม่รอดเลยแล้วพวกมึงจะรอดได้ยังไงอะ มึงพวกมึงพากันไประวังนะ เออ ถ้าเกิดพวกไม่เชื่อไอ้พวกทนายที่เขามานั่งประท้วงกันอยู่เนี่ย เออคนมากคนน้อยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะสำคัญคือประเด็นคอนเทนต์การ creator การครีเอทีฟประเด็น นะและสำคัญที่สุดคือไปให้ถูกที่เกาให้ถูกที่คันถ้าเกิดมึงไปที่ชั้นสิบสี่มึงก็ไม่เจอหรอกเพราะว่ายังกองทัพตำรวจขนตรงนั้นเต็มก็ตำรวจมันอยู่ตรงนั้นเองอ่ะ ใช่ไหม อยู่ติดติดกันเนี่ย เวลาด่าไอ้พวก ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะกองกันนี่นะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองมากองกันด่ามันนะโอ้โหทะลุไปเจ็ดพันล้านทะลุเลยล้านแตกทะลุล้านไลค์เลยเป็นไงล่ะเวลาโชว์สวดธรรมะมากันสองร้อย เวลาโชว์สวดชยันโตไอ้พวกกุ๊กไก่ มากันกดไลค์ทะลุล้านเลยอ่ะ แปลว่าอะไรก่อน